สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้พาพี่น้องมาจัดหม่ำใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นอ่าส้มเนื้อยักษ์มื้อนี้หม่ำยักษ์นะครับหม่ำก้อนใหญ่ๆพี่น้องนะครับสีอ่าอาจจะบ่เป็นแบบสีเข้มๆจักหน่อยแต่ว่าก็เป็นแล้วนะครับเด้อนะครับทางในมันก็เป็นพร้อมกินเรียบร้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้มีผักแกล้มอ่าก็มีแค่กระเทียมนะครับกระเทียมก็แกะมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีพริกสดพี่น้องส่ำนี้ล่ะเนาะนะครับโอ้นี่เด้นะครับผมมีไส้กรอกเนื้อด้วยนะครับไส้กรอกเนื้อร้อนๆมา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  ข้าวก็ร้อนๆเต็มติ๊บนะครับเมนูนี่นะครับเข้ากันคักขนาดพี่น้องเอ้ยบอกเลยกินข้าวร้อนๆเอ้าลืมปาดให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้แหม อืมมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งทางในครับว่ามันเป็นจั่งใดทางนอกเป็นจั่งซี้นะครับทางในบอกเลยว่า ก็ น่าอร่อยเหมือนกันพู้นน่ะ โอ้โฮ มามาพี่น้องมาเอ้า มื้อนี้ เอาเอาแนวใดดีเอาลายนี้ล่ะเนาะ นะครับ อืมมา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 แซ่บๆนำกันครับบัดทีนี้ อืม ก่อนอื่นเราต้องซิมเบิ่งหม่ำก่อน นะครับเราต้องซิมเบิ่งหม่ำก่อน อืมคำใหญ่ๆโตๆ อื้อหือ พริก อืม สุดยอด พริก เผ็ดแรง พี่น้อง พริกเผ็ดมาก แต่อร่อย กระเทียม อืม สุดยอด ข้าวเหนียวร้อนๆไป ไส้กรอกครับ เป็นไส้กรอกเนื้อ อื้อหือ ขากรรไกรคือสิบ่เข้าล็อกดอกพี่น้อง <laughs> หม่ำเมืองหนองบัวลำภูครับ อืม ไผผ่านหนองบัวลำภูถามเลยครับหม่ำบ้านวังหมื่นบ้านวังหมื่นไปทางใดสองข้างทางครับมีแต่ร้านเนื้อร้านหม่ำ ขาออกขอนแก่นครับ อืมขาเข้าขอนแก่น อืม แซ่บ พี่น้อง คัก อืม อืม ก้อนนี่ ไส้กรอกก็แซ่บครับ
อยู่ไสล่ะอยู่ใต้เตียงใหญ่คือบ่เห็น หมูตอนนึงเลยอยู่ในผ้าเขา อยู่ในหม้อเขามันหั่นล่ะ เขาเขาตากถิ่มแต่มื้อเช้า เอาแตะหมูไว้ ไว้ให้ว่ามันกินหมูอะไรนะ
แซ่บพี่น้อง อืม อืม สุดยอด เมนูอีสานบ้านเรา สิเฮ็ดส้มยักษ์อีกอยู่พี่น้อง แซ่บแหม ส้มยักษ์แหม พี่น้องว่ามันเป็นบ่ล่ะว่าซั่น <laughs> ยังสีแดงๆอยู่ มันก็ส้มพอดีครับ ผมบ่มักส้มคักๆปานใด ทักมาถามกันหลายครับ ว่า ขายจักบาท <laughs> ผมบ่ได้ขายนะครับ แต่อนาคตก็บ่แน่ดอกพี่น้อง พู้นล่ะครับ บัดมาอยู่บ้านกับแม่พู้นล่ะ อีกสิบปี <laughs> อีกสิบปี ค่อยสิมาอยู่บ้าน อื้อหือ ยอด แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย แดดแต่เช้าๆ สุดยอด พี่น้อง ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตาม รายการของผมหากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ